แจ้งพี่น้องชาวสวนยางครับที่ทวงถามกันว่าเงินประกันรายได้ชาวสวนยางเนี่ยจะได้เมื่อไหร่หนึ่งจะได้ไหมตอบว่าได้มติครม.ออกมาแล้วว่าภายในเดือนมีนาคมนะครับพอถึงเดือนมีนาคมใกล้จะสิ้นเดือนคุณผู้ชมถามว่าตกลงจะได้ไหมบอกได้ได้เมื่อไหร่สิ้นเดือนนี้ได้พอถึงสิ้นเดือนปั๊บแล้วตกลงได้ไม่ได้นั่นน่ะสิเพราะว่าสิ้นเดือนมีนาแล้วก็ยังไม่ได้ก็เลยทวงถามผมถามไปที่ธนาคารธกส.ถามไปที่ธกส.ก็ทราบคำตอบว่ายังไม่ได้ประชุมเลยการยางอ่ะกยท.
อืม อ๋ออ้าว
อ่ะ การยางกยท.นี่ทำให้
อ้าวแล้วรับผิดชอบไว้
ชาวบ้านด่ารัฐบาลคุณไม่ถูกเลยนะท่านผู้ว่านะ
อืม
ช้ามากเลยนะครับก็ปรากฏว่าธกส.ก็เพิ่งคุยประชุมกันนี่ประชุมเสร็จแล้วนี่ผมได้ข้อมูลแล้วนะเพราะถามตามทุกวันนะครับผมตามเรื่องนี้ไปที่ท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัย นะครับ
สี
นามกุลอะไรท่าน
สีอ่อน
ศรีอ่อน นะครับตามท่านไปด้วยท่านบอกยังไม่ได้อีกเลยนึกว่าได้แล้วนะ <laughs> แกก็เคาะเลยทีนี้เคาะหัวเลยทำไมช้า ตกลงเขาประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วขอบคุณท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ด้วยนะเพราะว่าพอผมทราบว่ามันช้าช้าเสร็จปั๊บก็ส่งท่านอาคมในฐานะประธานบอร์ดธกสไง
ค่ะรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง อือฮึ
นะครับก็ต้องรีบนัดประชุมนะครับ ล่าสุดเนี่ย ข้อมูลจากธกส.ท่านไพศาล นะครับหงทองผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารธกส.นะครับก็ส่งข้อมูลเข้ามาตอนนี้เนี่ยทีมงานขึ้นนี้ครับขึ้นเว็บไซต์ที่สามารถตรวจนะตรวจว่าเงินท่านเข้าแล้วหรือยังเนี่ย นะครับนายฉัตรชัยสิริไลผู้จัดการธกส.นะครับท่านบอกว่าตามมติครม. 28 กุมภาพันธ์ 66 เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ 4นะครับงบประมาณ 7,566 ล้านเกษตรกรได้รับ จำนวนทั้งสิ้น 1.6 ล้านรายพื้นที่การเกษตรนะครับ 18.18 ล้านไร่และมติครม. 14 มีนาคม 66 เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับยางตกต่ำเพิ่มรายได้สร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรประกันรายได้ช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 65 ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ โดยคณะทำงานกำหนดราคาอ้างอิงนะครับกำหนดวงเงินชดเชยประกันรายได้กว่า 6,628 ล้านเกษตรกร 1,604,379 คน พื้นที่สวนยางกรีดได้แล้ว 18 ล้านไร่เศษ นะครับประกันรายได้เดือนตุลาคมกำหนดราคากลางอ้างอิงยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ 11 บาท 59 สตางค์เพราะงั้นเขาชดเชยให้นี่ต่อกิโล
ถ้าส่วนต่างถ้าเกิด
นะครับส่วนต่างนะ
ไม่ถึง
เดือนตุลาคม 11 บาท 59 สตางค์น้ำยางสด 12 บาท 23 สตางค์ยางก้อนถ้วย 1 บาท 95 สตางค์วงเงินจ่ายชดเชย 2,604 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับประกันรายได้เดือนพฤศจิกายนกำหนดราคากลางอ้างอิงยางแผ่นดิบ กิโลกรัมละ15 บาท 25 ตังค์น้ำยางสดกิโลกรัมละ15 บาท 10 ตังค์และยางก้นถ้วย4 บาท 6 ตังค์ นะครับวงเงินชดเชย 4,024 ล้านธกส.พร้อมโอนเงินไปยังเกษตรกรชาวสวนยางเมื่อกยท.มีกำหนดจะส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนพร้อมพื้นที่ปลูกยางให้กับธกส.เรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้บอกว่าพร้อมโอนเมื่อกยท.ส่งข้อมูลให้เรียบร้อยอันนี้ก็ได้ประกันตัวเลขเพราะฉะนั้น มีเว็บไซต์อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้มีเว็บไซต์ใช่ไหม นะครับเว็บไซต์ที่จะให้ คุณผู้ชมได้ เข้าไปเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับว่าเงินเข้าเมื่อไหร่เข้าแล้วหรือยังท่านสามารถตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์นะครับ
เดี๋ยวลองหาให้ค่ะ
นี่เว็บไซต์ขึ้นหน้าจอแล้วนะ ขึ้นหน้าจอแล้วนะครับ คือถ้าดูตามนี้ก็คือยังไม่ได้โอนเงินนะ
อือหือยัง
เพียงแต่ว่าธกส.นี่ก็ประชุมกำหนดราคากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ยังไม่ได้โอนเงินนะครับน้องเอครับ
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ช่วยไพศาลท่านบอกว่าเงินยางกยท.จะส่งข้อมูลเกษตรกรให้ธกส.จ่ายครับ
เป็น เว็บไซต์ของ
ถ้าส่งมาเรียบร้อยก็พร้อมโอนได้เลย
เป็นเว็บไซต์ของธกส
ปัญหาอยู่ที่กยท.
อือ
กยท.
ฮะการยัง
กยท.
ย่อมาจาก
ย่อมาจาก
การยางแห่งประเทศไทย
ช้ามากช้ามาก
เป็นเข้าไปที่เว็บไซต์ของ chongco.inbaac.com นะ
ทำไมช้าล่ะท่านผู้ว่าท่านดูรายการอยู่ท่านโทรมาชี้แจงหน่อยนะท่านนะเพราะมติครม.ออกมาว่าให้จ่ายภายในสิ้นเดือนมีนาคมแล้วนี่เลยมาเมษา นะ แล้วมันช้านะครับ
อืม